สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
สรุปราคาทองวันนี้ 13 พฤศจิกายน 2568 สรุปราคาทองวันนี้ 13 พฤศจิกายน 2568 หลังเช้านี้สมาคมค้าทองคำประกาศราคาทองครั้งที่ 1 เปิดตลาดเมื่อเวลา 09.04 น. ปรับขึ้นทันที 850 บาท สู่บริเวณ 64,250 บาท เมื่อเทียบกับราคาซื้อขายครั้งสุดท้ายของเมื่อวาน ช่วงระหว่างวันมีการประกาศราคาทองคำทั้งหมด 16 ครั้ง รวมราคาเพิ่มขึ้น 1,350 บาท สู่บริเวณ 64,750 บาท โดยตลอดทั้งวันราคาทองปรับทั้งหมด 16 ครั้ง รวมแล้วปรับขึ้น 1,300 บาท ส่งผลให้ราคาทองล่าสุดอยู่ที่ ทองรูปพรรณ ขายออกบาทละ 65,550 ฐานภาษีบาทละ 63,353.64 ทองแท่ง ขายออกบาทละ 64,750 รับซื้อบาทละ 64,650
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ